สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช้าวันศุกร์นี่วันศุกร์ที่1นะครับ เดือนสิงหาต้นเดือนเลยนะครับ นี่วันนี้เริ่มต้นเดือนใหม่แล้ว เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะครับพบกับเศรษฐีพระเครื่องครับ วันนี้ผมนำเหรียญเป็นเหรียญเนื้อปากก้า หรือว่าเลือกกระไหลเงินนั่นแหละกระไหลเงินนั่นแหละเนื้อปากก้าเนื้อกระไหลเงินนะเอามาให้ชมกันเอามาให้ชมกันเผื่อว่าชื่นชอบนะครับเผื่อว่าชื่นชอบก็แบ่งปันกันได้นะครับ แบ่งปันกันได้เลยนี่เลยนะครับ มีอยู่12เหรียญ12เหรียญนะครับก็เบอร์โทรช่องทางการติดต่อครับเศรษฐีพระเครื่องนะครับ นี่เลยอ่ะติดตามรายการติดตามหมายเลขนะครับ รายการที่1ครับผมนี่เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับ หรือว่าเนื้อกระไหลเงินนะเป็นเนื้ออัปปาก้าเนื้อกระไหลเงินนี่แหละกระไหลเงินนะครับเหรียญอัปปาก้าเนี่ยเหรียญเนื้อกระไหลเงินนี่แหละนะครับก็แบ่งปันกันแบ่งปันกันนะครับชื่นชอบก็ทักทายแบ่งปันกันได้เลยนะครับนี่รายการที่1ครับนี่เลยเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นครับวัดพญานี่เลยนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญานะครับขอเบ็ดนี่เลยนะครับขอเบ็ดตรงไหนตรงนี้นะครับขอเบ็ดนี่นี่เลยนะครับชัดเจนเลยนี่สวยงามเลยนะครับคมชัดเป็นเหรียญกระไหลเงินเป็นเหรียญเนื้อปากก้านะครับเป็นหลวงพ่อกั่นนี่คือจังหวัดอยุธยานะครับวัดพญาติการามนะครับนี่ผมเปิดแบ่งปันเหรียญละ700 บาทนี่เลยนะครับชื่นชอบทักทายมานะครับชื่นชอบทักทายมา700 บาทนี่เลย <coughs> รายการที่1ครับรายการที่2ครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับนี่เหรียญดังภาคอีสานนี่เลยนะครับเส้นสายแล้วก็เป็นเหรียญเนื้อกระไหลเงินนะเป็นกระไหลเงินเนื้อปากก้านะครับเนื้อกระไหลเงินเนื้อปากก้านี่แหละนี่แหละนี่เลยชัดเจนนะครับเส้นสายดูนะครับสวยงามนี่ 2507นะครับเนื้อหาสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะ <laughs> นี่เนื้อปากกาเนื้อปีกเครื่องบินนะครับเนี่ยเนื้อกระไหลเงินนะครับนี่เลยนะครับ นี่ลูกศิษย์สร้างถวายนะศิษย์ทอสร้างถวายนี่ไงทหารอากาศไงทอนี่ไงลูกศิษย์ทอสร้างเขาว่าทำจากเนื้อปีกเครื่องบินนะ ปีกเครื่องบินนะ ก็ลองดูนะครับ รายการที่2ครับ700 บาทนะครับ700 บาททุกรายการมีโอนมีเก็บปลายทางนะครับนี่มีเอวมีปลายทาง รายการที่3ครับนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ นี่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับคมกริบเลยนะครับดูนะครับเนื้อหาน่าเก็บนะ สวยงามชัดเจนลูกตรงลูกตานะครับนี่เส้นหน้าปงหน้าผากรอยเหี่ยวรอยย่นตัวดวงหนังสือครับคมกริบเลยนะครับ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับนี่ เหรียญปี2484นะนี่เลยนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินกระไหลเงินนะเป็นเหรียญกระไหลเงินเนื้อปากก้านะครับนี่เลยนะครับหูเชื่อม นี่เป็นข้างกระบอกนะครับสวยงามชัดเจน นี่เลยนะครับ นี่เห็นไหมตรงกลางนี่จะเป็นร่องนะครับเห็นไหม นี่ เป็นเหรียญเนื้อกระไหลเงินนะครับเนื้อปากก้า หลวงพ่อคงนะครับหลวงพ่อคงนะครับ วัดบางกระพร้อมนะครับนี่คมกริบเลยนะครับเหรียญหูเชื่อมนะครับ700 บาท นี่เลยนะครับชื่นชอบแบ่งปันครับ เหรียญที่3ละเหรียญที่4ครับ เหรียญที่4เป็นเหรียญหูในตัวนะ นี่ เป็นพระหลวงปู่ไข่นะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับนี่ คมกริบเลยนะครับ นี่เป็นหูเชื่อมหูในตัวเป็นหูในตัวนะครับนี่เลย นี่หลวงปู่ไข่นะครับ เป็นเหรียญเนื้อกระไหลเงินเนื้อปากก้านะครับชัดเจนนะครับนี่มีจานด้วยนะครับชื่นชอบทักทายได้เลยนะครับแบ่งปันกัน700 บาท นี่เนื้อหาคมกริบเลยนะ รายการที่4ครับ นี่บุกไข่นี่มีอีก1เหรียญ เป็นเหรียญหูในตัวนะครับเป็นเหรียญหูในตัวนะครับนี่ไม่ใช่หูเชื่อมนะหูในตัวนะครับ นี่ หายากนะครับ นี่มีจานด้วยนะครับจานแบบกลึงกลึงกลึงด้วยนะครับ นี่เลยนะครับมีจานเป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับเนื้อเงินปากก้านะครับ หลวงปู่ไข่นะครับหลวงปู่ไข่วัดเชียงเลนนะครับ นี่เลย เป็นเหรียญเนื้อกระไหลเงินเนื้อปากก้านะครับ ชัดเจนนะครับ นี่เลย รายการที่5ครับ นี่รายการละ700 บาทนะครับ700 บาทนี่แบ่งปันกันเศรษฐีพระเครื่องนะครับ เบอร์โทรช่องทางการติดต่อ มีโอนมีเก็บปลายทางนะครับเอาที่สะดวกเอาที่สะดวกนะครับ เราจัดให้นะครับ วันนี้มี12เหรียญนะครับ ที่เอาออกมาแนะนำนะใครที่ชอบก็ทักทายแบ่งปันได้เลยนะครับผม นี่เบอร์โทรช่องทางการติดต่อนะครับ มาต่อครับ รายการที่6นี่ เป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับ เนื้อปากกาหลวงพ่อเกษม เฮ้ยไม่ใช่ พระครู ครูบาศรีวิชัยนะครับเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ นักบุญ แห่งล้านนานี่เลยคมกริบมากนะครับเหรียญนี้ สวยงามชัดเจนเลยนะครับนี่2517ครับเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ นี่เลย ชอบทักทายเลยนะครับ รุ่นพิเศษเป็นเหรียญเนื้อกระไหลเงินเนื้อปากก้านะครับ นี่ชัดเจนเลยนะครับ รายการที่6ครับ รายการที่7ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ นี่ สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะครับ <coughs> เป็นเหรียญแตงโม นี่เลยนะครับ เป็นเหรียญแตงโมนะครับ2517ครับ2517นะครับ นี่ ครูบาศรีวิชัยก็17นะนี่ก็17นะครับใกล้ๆกันนะนี่ลำปางอันนั้นน่าจะอยู่ลำพูนไหม นี่ลำพูนไหมน่าจะใช่นะรู้ว่าที่เดียวกันนะ ทางเหนือแหละทางเหนือนะครับที่ลองดูนะครับ นี่เหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมนะครับ เหรียญกระไหลเงินนะครับเหรียญกระไหลเงินหรือเหรียญอัปปาก้านะครับชัดเจนนะครับ700 บาทครับทุกรายการนะวันนี้เราแบ่งปัน700 บาท รายการที่7ครับ รายการที่8ครับ นี่เป็นเหรียญพระพุทธนะครับพุทธโสธร2460นะครับคมกริบเลยนะครับสวยงามชัดเจนมาก นี่เลยนะครับ นี่ทอนยังเป็นทอทหารอยู่นะแสดงว่าเก่ามากนะครับ คมกริบเลยนะครับเนื้อหาชัดเจนเป็นเหรียญกระไหลเงินเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับ นี่ เป็นเหรียญพระพุทธนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับหลวงพ่อโสธรปี2460สวยงามครับคมกริบเลย รายการที่8ครับ700 บาทนะครับทุกรายการเลยนะครับเป็นเหรียญกระไหลเงินเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับ รายการที่9ครับนี่ หลวงปู่ทวดนะครับ นี่เหรียญปักขีดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับสวยงามชัดเจนมากนะครับเก่าสวยชัดเจน นี่เลยนะครับปี08ครับปี08เส้นผมพระอาจารย์ทิมนะครับชัดเจนเลย สวยงามนะครับคมกริบเลยเป็นเหรียญเนื้อกระไหลเงินนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับสวยงามชัดเจน ที่ชอบแบ่งปันกันนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดปี08นะครับเหรียญปักขีดนะคมกริบเลยนะ รายการที่9ครับรายการที่9นะครับ รายการที่10ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะเหรียญหูเชื่อมนะครับเหรียญนี้เป็นหูเชื่อม นี่เลยนะครับ เป็นเนื้อกระไหลเงิน กระไหลเงินนะครับเหรียญปากกามีกลึงแล้วก็มีจานนะครับข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ หูเชื่อมนะครับ นี่สวยงามชัดเจนนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาชื่นชอบกันนะครับนี่เป็นเหรียญสวยงามมากๆนะครับ นี่ น่าเก็บน่าสะสมนะครับกับราคาที่จับต้องกันนะครับ700 บาทนี่สุดๆเลยนะครับสุดๆเลย นี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะเหรียญหูเชื่อมนะครับเหรียญหูเชื่อมนะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับนี่มีจานด้วยนะครับ รายการที่10ครับ นี่ วันนี้มี10รายการ นี่มีเหรียญหลวงพ่อกัน พระอาจารย์ฟั่นพ่อคงหลวงปู่ไข่หูในตัว2เหรียญ นี่ครูบาศรีวิชัยนี่แล้วก็ เหรียญหลวงพ่อเกษมเหรียญแตงโมแล้วก็เหรียญหลวงพุทธโสธรนี่หลวงพ่อโสธรนะปี60นี่หลวงปู่ทวดปี08แล้วก็หลวงปู่ไข่นะครับทั้งหมดมี10รายการรายการละ700 บาทเป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับหรือว่าเหรียญอัปปาก้านะครับใครชื่นชอบให้ สะสมได้เลยนะครับ กับราคาทักทายกันแบบเบาๆนะครับ 700 บาทนะครับ เอื้อมถึงจับต้องได้ ได้พุทธคุณดีๆ ไปใช้กัน ได้เหรียญเก่า เหรียญพระบนบ้านนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ปิดได้เลยนะครับ ปิดตามรายการ ปิดตามหมายเลขนะครับ ครับผม สวัสดีครับ